ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้สดากำลังจะไปหาหมอหน้าแล้วก็นัดเพื่อนเอาไว้ พอดีว่าห่างหายจากคลิปหลายๆคนบอกคิดถึงสดาก็เลยโอเค แวะมาอัด พอดีว่าช่วงที่ผ่านมาไม่มีคลิปจะลง เพราะว่ากินเจด้วย เดี๋ยววันนี้ถ้าไปกินอะไรเดี๋ยวจะอัดให้นะ ตอนนี้ก็นั่งนั่งอยู่บนรถ ก็เดี๋ยวจะมากินขนมตามเคย พอดีว่ามีคนถามถึงถั่วและข้าวโพดก็จะจัดให้ นี่เดี๋ยวให้ดูเสบียงของสดาว่าเวลาสดาขับรถไปไหนแล้วเป็นยังไง นี่ สภาพเสบียงโอเค คือสดาเพิ่งออกเจเมื่อวานนี้ แล้วคือก็กินถั่วสดายังโพสเลยว่าถั่วกินถั่วไปแบบว่าเยอะมากประมาณสามถุงเนี่ยแล้วสิบแปดห่อ คือแบบดีใจมากอะไม่ได้กินมาแบบนานอะเพราะว่ากินเจ หืมฟินมากวันนี้ก็เอามากิน อร่อยโคตรๆอ่ะ นี่เม็ดจะเป็นอย่างนี้ว้ายเม็ดจะเป็นอย่างนี้ อร่อยมาก มันจะหวานหวานหอมหอมฟิน อ๋อ แล้วก็จะมาบอกด้วยว่า ถั่วตอนนี้ราคาหกสิบบาทแล้วนะจ๊ะ เพราะว่า พี่สาวกับพี่เหยก็ได้เขากลับภูเก็ตแล้ว ถั่วก็ขนส่งไปที่นู่น มันแพงขึ้นเยอะมากเลย อืมอร่อยอ่ะ อร่อยมากๆโคตรเลยอ่ะ ห่อละหกสิบนี่ห่อนี้ยังไม่ได้แกะเลยหกสิบบาท แต่ว่าคุ้มอ่ะ คือหนึ่งห่อใหญ่มีหกอันเล็ก มีหกอันเล็ก แบบนี้ อร่อยมากๆจนกินแบบเหมือนคนบ้า เพราะว่ากินเจไงพอออกมาก็เอาใหญ่เดียว อร่อยมากๆ เดี๋ยวใครอยากทาน ใครยังไม่เคยทานอยากทาน เดี๋ยวจะทิ้งไลน์ไปให้ แล้วก็กินอันนี้ด้วยโอ้ยขอบอกว่าอันนี้เพิ่งกินจากนี้นี่เอง เพราะว่า ไม่มีเพิ่งได้เมื่อเช้านี้เองเพิ่งส่งมาให้ เพราะว่าคุณเจงอะสระก็ไม่ได้ตุนเอาไว้ อันนี้พี่เคยกับพี่สาวส่งให้ ไม่ได้กินนานมากเนี่ยเพิ่งได้กินตะกี้เนี่ยแกะเพิ่งแกะกินแล้วก็อัดเลยดีกว่าเพราะจะเป็นลมเบาเพลงก่อนเวลาเขากินรสพีช ข้าวโพดมีสี่รสเหมือนเดิมนะจ๊ะ original ชีสลาบแล้วก็บาร์บีคิว ห่อหนึ่งสามสิบบาทเหมือนเดิม add ไปถามไปอะไรกันเองเลยนะเพราะว่า โซดาแค่มาโปรโมทโซดาไม่ได้เป็นคนขายพี่เขยกับพี่สาวโซดาขาย อร่อยอะมันเพลินมาก ไม่ได้กินแบบ โคตรนานอะ ปกติกินทุกวันอะ อันนี้กินเจก็เลยอด อ๋อเต็ม เนี่ย ยังมีอันนี้อีก เอาไว้กินระหว่างทาง เปียกเทมของโปรด เดี๋ยวจะไปทำหน้าหน้ายังไม่หายแบบมือเลย ต้องไปหาหมอ และเดี๋ยววันนี้ถ้าได้ไปกินอะไรเดี๋ยวจะอัดให้ อืมอร่อยอ่ะ รสเวอร์วึงอลังการ กินหมดไปแล้วหลายห่อมาก กินหมดไปประมาณ สี่ห้าอันแล้วอะ โอ๊ย อร่อย ตอนแรกแบบกำลังขับรถแล้วก็อัด จะรถชนก็เลยแบบว่าโอ๊ยโอ๊ยจอดก่อนแวะปั๊ม อืมอร่อย ห่อนึงก็แบบเนี่ย มันฟิน มันรส ใครที่สั่งไปทุกคนต้องกลับมาบอกว่าแบบพี่โซดามันอร่อยมากมันทำไมอร่อยขนาดนี้อย่างที่โซดาบอกเลย มันต้องชิมเอาเองค่ะ ซาก็ขี้เกียจพูดมากเดี๋ยวจะหาไว้แบบมาเชียร์แต่ว่าคืออย่างที่บอกโซดาชอบกินของอร่อยอร่อยก็คือบอกอร่อย ที่ไม่อร่อยคือไม่อร่อย อยากลองก็ต้องไปลองเอาเองมันก็ ฟินอ่ะ เดี๋ยวจะทิ้งไลน์ไว้บนหัวคลิปนั้นนะ โอเคมาแก้ให้หายคิดถึงก่อนเดี๋ยวถ้ามีคลิปอะไรเดี๋ยวจะลงให้ เดี๋ยวจะไปแล้วจะไปขับรถต่อแล้ว เดี๋ยว อือหือ ฟิน โอ้ยจะเป็นลม ไม่ได้กินตั้งนานข้าวโพด กินได้ของเมื่อเช้าเดี๋ยวสลบสลาย เออจุงเบยไปแล้วนะห้านาทีกว่าแล้วเดี๋ยวถ้าเกิดว่า มีอะไรอร่อยเดี๋ยวจะมาแนะนำแนะนำใหม่วันนี้ลาไปก่อนนะบ๊ายบาย